ไก่ต้มขมิ้น การทำไก่ต้มขมิ้นก็จะคล้ายๆ ต้มยำไก่น้ำใสนะครับวันนี้ไก่ของเราจะเป็นปีกไก่บน แล้วก็มีเครื่องต้มยำ เหมือนเดิมนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง แต่ว่าไก่ต้มขมิ้นนี่ความเปรี้ยวเขาก็จะมาจากน้ำมะขามเปียก ถ้าเป็นทางใต้ก็เป็นส้มแขกนะครับแต่ไม่มีผมอยู่ระยอง แล้วตามชื่อนะครับว่า ไก่ต้มขมิ้นก็เป็น นี่นะครับ ขมิ้นหั่น ต้มน้ำนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง มะกรูดยังไม่ใส่นะครับใส่ทีหลังพูดไปงั้นเนี่ยพูดตามทรง ไก่ แล้วก็จะใส่ทีละชิ้น ตามด้วยขมิ้น ก็จะหอมกลิ่นขมิ้นดีนะครับ ซุปก้อน เกลือนิดหน่อย ก็จะเคี่ยวให้ไก่นุ่มครึ่งชั่วโมง นี่นะครับต้มครบเวลาแล้วน้ำซุปเราเนี่ยเหลืองสวยงามมากเลยเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ใบมะกรูดฉีกลงไป ฉีกลงไปตอนนี้เลยนะครับมันจะหอม น้ำปลานี่ก็จะใส่ไป2ช้อนก่อน ใส่ซุปก้อนลงไปแล้วมีความเค็มอยู่แล้ว น้ำมะขามเปียก คั้นเองนะครับนี่เม็ดยังอยู่เลย3ช้อน เปรี้ยวกลมกล่อมดีแล้วก็จะใส่พริกขี้หนูตบ ไก่ต้มขมิ้นพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ จ๊าดกันเลยนะครับแบบว่าหอมสมุนไพร มันเปรี้ยวมากเท่าไหร่นะครับไม่ใช้มะนาว เผ็ดนิดหน่อย ไก่ต้มขมิ้นขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ สดน้ำร้อนๆนะครับช่วงนี้ก็หลายที่มีฝนนะครับ ก็ เข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้ว ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วนะครับต้มไฟอ่อน นี่นะครับก็ฉีกง่าย ก็หอมสมุนไพรนะครับก็ ส้มกำลังดีนะครับเปรี้ยวกำลังดี ไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนส้มตำไม่ใช่เหมือนต้มยำนะครับ เป็นไงครับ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 โอ้โห โอ้โห ยังร้อนๆอยู่นะครับก็เป่าอยู่หลายรอบเลยนะครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ ก็ยามเช้าหน้าบ้านนะครับก็ซดน้ำเช้าๆโล่งคอเลยนะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ